กลุ่มโจรสลัดอุซปและคายะวิ่งหนีจังโก้ พวกเขาคิดว่าหนีจังโก้พ้นแล้ว แต่จังโก้ก็สับต้นไม้ทั้งหมดด้วยลูกตุ้มเพื่อค้นหาคายะ จากนั้นกลุ่มโจรสลัดอุซปก็ซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ที่โค่นต้นหนึ่ง ในขณะที่จังโก้กำลังมองหาพวกเขา เมื่อจังโก้เข้าใกล้ต้นไม้ที่ถูกโค่นที่พวกเขาซ่อนตัวอยู่ แครอทกำลังจะจาม แต่หอมใหญ่และพริกหยวกก็หยุดไว้ทัน ฉากเปลี่ยนไปที่อุซปขอให้โซโลไปทางทิศตะวันออก แต่โซโลถามว่าไปทางซ้ายหรือขวา ซึ่งอุซปบอกให้ไปทางซ้าย แต่โซโลก็วิ่งไปผิดทาง ขณะที่กลุ่มโจรสลัดอุซปกำลังหนีจากจังโก้ คายะก็เดินต่อไปไม่ไหว บอกให้พวกเขาทิ้งเธอ แต่เด็กๆบอกว่างานของพวกเราคือปกป้องเธอ กลุ่มโจรสลัดอุซปรู้ว่าคายะตัวร้อนจากอาการป่วย และสังเกตเห็นว่าจังโก้อยู่ใกล้ๆ ต้องตัดสินใจว่าจะวิ่งหนีและทิ้งคายะ หรือจะสู้กับจังโก้ดี ซึ่งพวกเขานึกถึงสิ่งที่อุซปพูดเสมอ จากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะต่อสู้กับจังโก้ โดยที่คายะต่อต้านมันและบอกว่าพวกเขาไม่สามารถตายเพื่อเธอได้ แครอทก็ตอบโต้ด้วยการบอกว่าพวกเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อตาย แต่ต่อสู้เพื่อมีชีวิตอยู่ มันเป็นคำพูดที่กัปตันพูดอยู่เสมอ ในขณะเดียวกันหลังจากที่กรงเล็บแมวข้างขวาถูกลูฟี่กำจัด คุโระก็ลุกขึ้นและบอกกลุ่มโจรสลัดแมวดำว่าเขาจะฆ่าลูกเรือและจังโก้ในภายหลัง จากนั้นคุโระก็เปิดเผยว่าเขาวางแผนที่จะฆ่าแมวดำอยู่ดี เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาและไม่ให้สังเกตว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ซึ่งทำให้กลุ่มโจรสลัดแมวดำตกใจอย่างมาก คุโระอธิบายอุดมคติของเขาว่ากลุ่มโจรสลัดคืออะไร และใช้ท่าหลอนปลิดชีพ แมวดำเริ่มร่วงหล่นทีละคน นามิและลูฟี่มองดูด้วยความไม่เชื่อสิ่งที่เห็นตรงหน้า ในป่าแก๊งของอุซปโจมตีจังโก้ด้วยพริกไทย กระทะและท่อนซุง จังโก้กระแทกหอมใหญ่จนหายใจไม่ออก คายะแสดงตัวทันเวลาเพื่อหยุดไม่ให้เขาทำร้ายพริกหยวกและแครอท เธอขอให้ปล่อยพวกเด็กๆไป และเพื่อเป็นการตอบแทน เธอจะเขียนพินัยกรรมโดยทิ้งทุกอย่างไว้ที่คุโรฮาดอ แล้วตอนนี้ก็จบลง แพนด้าแมนปรากฏตัวในตอนนี้